เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันดูน่ารักสดใสเนาะทุกคนว่าไหม รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาสนุกสนานนะดูเขา น่ารักอ่ะ ใดๆอ่ะพี่เบิร์ดเขาอยู่เป็นนะปายร้องเพลงได้ทุกเพลงปายเก่งพี่เบิร์ดชมจ้า ธนดลบอก อยู่เป็นนะ ว่าแต่น้องแซกอะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดอยู่เป็นจ้าเอ็นดู น่ารักอ่ะเวลาสองแสบเขาอยู่ด้วยกันทุกคนดูรอยยิ้ม ดูรอยยิ้มนุกดูรอยยิ้มปายเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนาะ มันดูน่ารักดีมันดูสดใสมันดูยิ้มยิ้มแบบ ยิ้มสวยอ่ะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าอันนี้ ไม่รู้อะฉันรักเขา ฉันอยากให้เขาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าขนาดเสียงอย่างเงี้ย เสียงบุ๋มก็เป็นหวัดค่ะทุกคนขออภัยในความเสียงแหบเสียงแห้ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งซื้อเลือดซื้อเราครึ่งหนึ่ง กำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งแล้วเขาวัด500เหมือนเดิมเหมือนเดิม แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ซื้อเราครึ่งหนึ่ง อบตครึ่งหนึ่งเขาวัด500ตัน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  แท็กซี่แท็กซี่ได้บ้านแท็กซี่ได้บ้าน ก็มาเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำรถเรียบร้อยรถเข้าอูเรียบร้อยแค่แม่อีหน่อยมานั่งฟังลำเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนนั้นนะปัจจุบันไปบางกอกพี่ไม่ประจำ เดินเดินชมมาเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ เข้าอูเรียบร้อยรถเข้าอูเรียบร้อยใช่ไหมอีหน่อยมานั่งฟังลำ ตันลัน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 ตันตันลันตันลัน เอายังไม่ใส่อีกยังไม่ใส่อีกยังไม่ใส่อีก
ลิงตกสะหาดังจังลิงลิงตกสะหาดังจังลิงอดแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรง
เล่นตามกูไปโลด เล่นไปเลย เดี๋ยวหาเพลงมาใส่เอา
เขานั่นเล่นตามไปได้อยู่เมื่อเล่นไปได้อยู่บ่
ได้ เดี๋ยวหาเพลงมาใส่อีก มันเป็นแกร็กมันเป็นแกร็ก
ไอ้ว่า
ครับ
พับโปรเจกต์
โอ้ย
เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาก่อนเกิดขึ้นมาแล้วจะแม่นมันอยากจะแม่นลำบาก
เอคำคิดเลยคำคิดดูเอา แซกแซกแซกเราไม่ต้องตีดิไม่ต้องตี
ว้ายตายแล้ว
แซกไม่ต้องตีดิ มันเป็นหมอลำก่อนหมอลำก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ สาวเฒ่าสาวแก่หน้าเวที เกิดขึ้นมาก็จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องพับโปรเจกต์ซะกลัว
ไม่ อย่ายึดหลัก original
ฮะ
เราสามารถ arrange มันขึ้นมาได้ครับ
มันบอกคือ
ใช่ครับ ลองร้องเป็นแรปดู
อ่ะ
เกิดขึ้นมาทำไมมันยากก็มันลำบากเกิดมาเป็นคน
เอาต่อ
<laughs> กูเธอเกิดร้องได้
เออให้รู้ว่าประมาณนี้แหละประมาณนี้ประมาณนี้
ให้รู้ไว้
กูเมื่อย
เอา มา แสง ฮะ น้องเจ้าน้องไปมาแบบไอ้แม่ปุ๊บ
แส งไฟที่เคยนำทางให้สองเรา
เอาลอง แสงไฟที่คอยนำทางให้สองเรา
สองเรา
ลอง
ชื่อเพลงอะไร
สุดแต่ใจจะไขว่ทำไม
ขวา คือตอนไหน
อีกประมาณ5 วิ
แสงไฟที่คอยนำทางให้สองเรา นับวันยิ่งดูมืดมน
หนทางที่เราเผชิญฉันทุกทนไม่ใช่จะเป็นดังฟ้า
ขี่ผู้หญิง
เอายก
ทุกวันที่เรายังคงอยู่ด้วยกันผิดหวังในตัวฉันไหม น้ำตาแตกเลยกู
จะไม่ทำให้เสีย นี่โปรดเธอไปจากฉันแม้ทางข้างหน้าจากนี้จะดีหรือไร จะอยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไปไม่ถึงไหน
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ผู้มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหลก เจอจะดีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจจะควายนักว่า
ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาแต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน
เฮ้ยมันก็เพลงผู้ชายนี่ใช่ไหม
ต้องเข้าใจมัน
แต่แกร้องสูงไปปะ
ต้องยอมเข้าใจว่าในชีวิตจริงรักกันมันยังไม่พอแม้ใจฉันทรมานแต่ขอวอนได้โปรดเธอไปจากฉันแม้ทางข้างหน้าจากนี้จะดีหรือร้ายจะอยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไปไม่ถึงไหนคนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยเลี้ยวไป ยิ่งชมที่ยังดีอย่างเธอจะดีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาแต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน มันจะมีตรงท่อนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่านุ๊กธนดลก็ร้องได้ครับ คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ มันจงจะแค่เยียวยาเธอจะดีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะค่อยคว้า ชอบช่วงที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน ชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ มันคงจะแค่เยียวยาความปวดร้าวข้างในนี้ก็จากกันไปแต่ใจยังรักชอบช่วงที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉันอย่าหันกลับมา อย่าหันกลับมา มองไปข้างหน้าไม่อยากให้เห็นน้ำตาของฉัน
อันนี้มันคือคีย์ต้นฉบับ
มันไม่คีย์ต้นฉบับแน่นอน
คือแกแบบ แกร้องสูงจังวะ
สูงขึ้นไปอีกครับ
ฮะสูงไปอีกไหมสูงขึ้นอีกไหม
สูงขึ้นครึ่งคีย์ครับ
สูงขึ้นครึ่งคีย์
เพื่อความง่ายของนักดนตรีครับเล่นง่ายกว่าครับ
ใช่ครับ
ขนาดไปร้องยังแหกปากมึงยังมีหน้าส่งให้กูร้องนะ
ไปปลายเก่งแกไปลองได้อยู่แล้วครับผม
เฮ้ย รอบก่อนว่าไอ้แซกอยู่เป็นรอบนี้มึงอยู่เป็นซะงั้นนะ ทารุณไหมเราทารุณไหม ไม่เล่นนานแล้วไปก็ร้องได้ทารุณ ชอบเสียงสูง
เพลงอะไรเนาะเกิดขึ้นมาแต่มันอยากจะมันลำบากกับมันปาเป็นคน เอา ขึ้นฮอนเร ขึ้นฮอนเร ขึ้นฮอนเด มันฮอนมันอ่านว่าฮอน ขึ้นฮอนเด
เอาไม่